โอ้โห เยโดทุกคนครับดูฟังผมสิฮะ วันนี้เราได้มีโอกาสร่วมเล่นกับแคนสไนเปอร์อีกครั้งนะครับ เต็มทีมเลยครับ โอ้ย ทั้งอาทิตย์เพิ่งจะได้มาเล่นนะครับผม น่าจะมีเวลาว่างเหมือนเมื่อก่อนจังเลย ทุกคนครับคือแบบเขามากันทั้งทีมเนี่ยผมนี่เหงาเลยนะ <laughs> ไม่มีแคนอยู่คนเดียว เอ้ย ไม่มาวะ เดี๋ยวเรา รอตามเพื่อนดีกว่านะครับ ค่อยๆไปก่อนผมขอวอร์มให้มันเข้ามือก่อนนะฮะ เฮ้ยโอ้โหเขาบุกกันไปนู่นแล้วนะครับ ตามไปก่อน เอ้ย โอ้โหไม่ทันนะครับผมเฮ้ยจบแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยไวเกินโอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> โคตรโหดอะ เฮ้ย โอ้โหผมนี่ ไม่ได้ยิงเลยนะครับไม่ใช่อะไรนะไม่ทันนะครับผม <laughs> เขามากันไวเหลือเกินเฮ้ยเมื่อกี้ไอตัวที่เข้า L มานะครับผมว่าน่าจะดันยาวมานะ ติดหัวไปเลยครับ ติดหัวอย่างกับ FREE FIRE <laughs> เฮ้ย เอาเรื่อง โอ้โหเพื่อนเราเข้า B นะครับรีบไปก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ไม่แล้วก็ไม่ทันนะครับผม เฮ้ยบาเดเขียวบาเดเขียวอย่าได้ รอก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาซุ่มปืนนะฮะ รอแล้วรออีกนะครับ <laughs> งานโคตรเยอะเลยนะครับช่วงนี้ คือมันจะช่วงนี้ไปอีกจน เดือนธันวาเลยนะครับผม โอ้ ใกล้จบปี 4แล้วทุกคนผมจะว่างแล้วนะฮะ อุ้ยโอ้โหเอาวะเอาวะรอบนี้เราเหมือนทีมเราจะโดนนะครับ เหมือนทางฝั่งแคสไนเปอร์จะโดนเก็บไปทีละคนนะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแบบใช่ปะ โอ้ชิบหายแล้วครับผม โอ้โหหมดนะฮะ มาแน่ครับเล็งรอเลย มาแน่ ขนาดกูเล็งรอนะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ฝีมือหายหมดแล้วไม่ได้ค่อยเล่นเลยครับ ไปละต้องไปกับเพื่อนแล้วครับ ปลีกตัวไปคนเดียวนี่ไม่ work นะฮะรู้สึกบ้านเลยทางห้องเลยวันนี้ผมดูทรงแล้ว เอ้ยไม่ทางห้องนะครับอุ้ย ยิงเพื่อนแล้วเหรอ โอ้ยตัวหนึ่ง <gasps> เฮ้ยเขายิงไวจังเลยครับแบบ ผมว่าผมสับ3-1ยังไวสู้เขาไม่ได้เลยนะฮะ เอาวะดูเพื่อนเรามาดูแคนสไนเปอร์เขายิงกันเนี่ยครับเขายิงกันยังไงนะฮะ เอ้ย L มังกรเยโด เฮ้ยอยากเล่นว่ะ ไปไปไปครับ เพื่อนบุกเราไว้เพื่อนบุกเราไว้โอ้ย ลงไปหนึ่ง ไอชุดนักดำน้ำนี่มันโหดจังวะ ไอตัวที่ผมยิงผมบนบ้านเนี่ยเอา เอ้ย โอ้โห ล้วน3นัด <laughs> ไม่โดนกันเลยนะครับเอ้ามีสลับฝั่งด้วยนะครับ จะรู้เลยแซดผมได้เป็นฝั่งรับแล้ว โอ้โห แบบเขามากันทั้งทีมแบบแคนสไนเปอร์หมดเลยนะครับเหมือนเราเหงาอยู่คนเดียวอะ <laughs> รับไอดีที่ผมเข้าแคนด้วยได้นะ <laughs> เอ้ยเอ้ยดันยาวเหรอ ยิงอะไรวะ อ๋อยิงตัวจากบนบ้านครับ โอ้โหออกไม่ได้ครับมุมนี้ผมว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปแล้วอ่ะเพื่อนดันแล้วอ่ะ ก็ต้องออกแล้วล่ะครับ เฮ้ยเขาแบบบุกกันแบบดันนั้นเหมือน ไม่กลัวเลยนะฮะแค่นี้ ไอชุดผีไอชุดผี โอ้โห ไม่ตายเลยครับ โอดเกิน นี่มันมหาทีมชัดๆ <laughs> เฮ้ยโหดเกินนะครับ ไม่ใช่ผมนะไม่ถึงทีมแคสไนเปอร์เลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยผมไม่ได้ยิงเลยยิงไม่ทันนะครับ แต่ถ้าไม่มีเขาผมอาจจะสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะ เพราะฝั่งตรงข้ามก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับผม โอ้โห ผมว่านะเอาตรงเลยนะได้เปรียบตรงที่ฝั่งเราบาเลตเยอะด้วยนะครับ บาเลตแม่งโคตรเยอะ เฮ้ยเฮ้ย เอาเลยเอาดิเพื่อนดันไปละโอ้โหเอาหมด สวย ไปแล้วครับ ทางฝั่ง L แตกหมดแล้วกลับมาดูบอลมอน <laughs> เดี๋ยวเข้าบีได้แล้วเป็นเรื่องเลย เรานำหน้าที่ส่องยาวไว้ก่อนนะฮะ มาแน่ผมดูทรงละ เฮ้ย โดนไหนวะเพื่อน โอ้โหเอาโดนด้วย ผมยังไม่ค่อยอยากจะ quick scope บ่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวให้มันเข้าไม้เข้ามือนะเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ <laughs> ยิงไม่ค่อยจะโดนนะฮะ ตัวท้าย ล่าสุดยิงเพื่อนเราอยู่หน้า L นะครับ มาไหมมาไหม มาแน่นะครับผมสัญชาตญาณมันบอกนะฮะ รอเลยรอเลย ไม่มาเว้ยเฮ้ย มาไหม เฮ้ยไม่มาทุกคน โหงงเลย ก็ยังไม่มาแล้วผม <laughs> โอ้วางแล้ว
Bomb has been planted.
โอ้ เอาละเอ โอ้โหก็ไม่ต้องทำไม่ต้องยิงอีกเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้เล่นเลยนะฮะ <laughs> ทีมนี้เขาโหดจริงๆนะครับผม โอ้โห
Bomb defused.
สวยเพื่อน คิดไม่ผิดนะครับที่เข้าฝั่งนี้นะฮะ
Mission success.
โอ้โหฝั่งนู้นออกไปคนละ โอ้ดูดีครับแบบเขามากันด้วยกันหมดเลยแล้วผมมาอยู่คนเดียว ที่โคตรเหงาเลย เอา4วินแล้วทุกคนไวเกินจบแล้วเนี่ย คลิปสั้นไปหรือเปล่า เอ้า นึกว่าเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ดันออกไปกันแล้วนะครับคือผมเนี่ยแบบสไตล์ผมตามเขาไม่ทันจริงๆนะเขาบุกกันแบบ ไวเกิน โอ้ยเขาหัว ติดหัวครับติดหัว ค่อยแง้มค่อยแง้มไม่กล้าออกไปนะครับ <laughs> ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเหลือตัวท้ายแล้วปะเนี่ย โอ้โหไวเกินทุกคน ไม่ได้เล่นเลยครับ จูแว็บชูแว็บอยู่ไหนวะ บนบ้านหรือเปล่า โอ้โหไม่มีเลย เอ้ยเอลพอยิงเลยเถอะเพื่อน ขอ โอ้โห
Red team win.
โอ้โห ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากๆครับทุกคนคลิปนี้มันมากฮะ